เป็นหวัดไม่หาย ระวังไซนัสอักเสบ ไซนัสอักเสบคืออะไร ไซนัสอักเสบเกิดจากการอักเสบของเยื่อบุโพรงอากาศข้างจมูก มักเกิดขึ้นเมื่อจมูกมีการติดเชื้อ อักเสบ อาจเกิดขึ้นในโพรงไซนัสเดียว หรือหลายๆ ไซนัสพร้อมกัน ส่วนใหญ่การอักเสบเกิดจากการติดเชื้อไวรัส 90-98% ส่วนไซนัสที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียพบประมาณ 2-10% และที่พบได้น้อยคือการอักเสบจากเชื้อรา อาการที่ควรไปพบแพทย์ 1. อาการคัดจมูกโดยน้ำมูกมีลักษณะข้นเหนียว มีสีเขียวหรือสีเหลือง 2. หายใจมีกลิ่น 3. เสมหะข้นมักไหลลงคอ ทำให้ต้องขากออกบ่อยๆ 4. ปวดศีรษะ ปวดขมับ ปวดโหนกแก้ม หรือบริเวณใดบริเวณหนึ่งของตำแหน่งไซนัส 5. รายที่มีอาการปวดรุนแรง อาจมีไข้หรือตาบวมได้ หากท่านสงสัยว่าเป็นไซนัสอักเสบ หรือไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ควรมาพบแพทย์หูคอจมูกโดยตรง เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาอย่างถูกต้องนะคะ